มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เริ่มแรกจัดตั้งจากการเป็นสถาบันอุดมศึกษาในนามวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระราชทานนามว่าสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล อันหมายถึง สถาบันเป็นมงคลแห่งพระราชา และยกฐานะเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เก้า แห่ง โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นหนึ่งในเก้าของมหาวิทยาลัยกลุ่มราชมงคล จัดการศึกษาครอบคลุมใน หก เขตจังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง น่าน ตาก และพิษณุโลก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน จัดการศึกษาและพัฒนากำลังคนด้านปฏิบัติการ ให้มีความชำนาญในวิชาชีพและเทคโนโลยี มีคุณภาพมาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารจัดการที่เป็นอิสระ และสร้างคุณค่าให้กับสังคม
จากสถาบันแห่งการเรียนรู้ด้านการเกษตรที่มีนามว่าโรงเรียนเกษตรกรรมน่าน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีนายนิยมวุฒิการเป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โรงเรียนเกษตรกรรมน่านได้ยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยเกษตรกรรมน่าน จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้รับการจัดตั้งเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเกษตรน่าน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามใหม่ว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้ยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตน่าน จึงได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน